สวัสดีจ้าวันนี้มารีวิว เครื่องพ่นสารเคมีนะ ตอนนี้ซื้อจาก แอป Lazada นะครับ เป็นแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะครับ มีสายชาร์จในตัว บรรจุได้ สิบหก ลิตร สายชาร์จก็ประมาณนี้นะครับ กองแก๊งหน่อยนึง ประมาณ ราคาไม่ถึงพันนะครับ ทั้งหมดเนี่ย เนี่ยสิบสองโวลต์ หนึ่งจุดหนึ่ง แอมป์ ปั๊บ ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูตัวเครื่องกัน ใส่ชุดไม่เรียบร้อยหน่อย อ่ะดูกล่องก่อน เขาบอกรุ่นไหนเนี่ย ดูเองนะอะไรไม่รู้ เสือดำ เสือดำสิบหกลิตร นี่นะครับขนาด ความโต บริษัทนี้ครับ หลงยุนจำกัด อ่าไปดูตัวจริงนะครับ ก็ประมาณนี้ เป็นพลาสติก มีที่ ที่เก็บสายด้วย มีฝักบัวให้ด้วย มีอุปกรณ์ให้ครบนะครับ นี่เปิดเติมน้ำยา มีกรองด้วย นี่ชาร์จ ชาร์จตรงนี้ เสียบชาร์จ ปุ๊บ แล้วก็เสียบได้เลย ปิดวอลลุ่ม กดให้มันดีดออก กดปุ่มนี้ กดให้ดีดออก กดเข้านี่ก็คือทำงาน ถึงแม้ปิดวอลลุ่มแล้วก็ แต่ถ้าเกิด ถ้าเกิดจะใช้วอลลุ่มก็ได้ วอลลุ่มมันจะ มันจะหรี่ได้ไหม เจ้านี้ก็จะทำงานไม่ได้ อ่า อันนี้ปิด หรือจะทำงาน ทีเดียวเลยก็ได้ครับ รวดเร็ว เวลาเราเอื้อมไปกดข้างหลังใช่ไหม เวลาสะพาย กดข้างหลังปั๊บทำงานเลย ไม่ต้องหมุนอยู่ แต่ถ้าเราจะสเปรย์แบบเบาๆเราก็เปิดเบาๆนะครับ สเปรย์แรงๆก็บิดแรงไปเลยนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูไปดูการสเปรย์น้ำนะครับ ว่ามันจะแรงไหม อันนี้ก็ ก็เป็นมือกด กดก็ ออกไป ตอนเขาส่งมาใส่กล่องมามันต้องมาประกอบเองนะมันจะแยกส่วนมาให้ เราเติมน้ำกัน พยายามอย่าให้น้ำโดนพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าของมันนะเดี๋ยวมันจะเสื่อม อันนี้ลองเปิดสุดก่อนนะ เปิดปั๊มสุดอ๋อ ประมาณนี้นะ ตรงนี้ก็ สามารถล็อกไว้ได้ เห็นไหม ล็อกให้มันเปิดค้างตัวแดงเนี่ย ตัวเนี้ย กดแล้วก็สไลด์ลงก็ค้างอ่ะ กดแล้วเอาออกกดล็อก ประมาณนี้ เอามาลองดูวอลลุ่มนะวอลลุ่ม นี่เบาๆนะ มันก็เหมือนกับพ่นปุ๊บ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  พ่นเบาๆได้นะครับ สำหรับพืชที่มัน พืชที่ต้นยังอ่อนนะ ต้นจะไม่ล้มใช่ไหมดูนะ นี่ไง พ่นเบาๆเห็นไหม มันจะสเปรย์แบบออกทีละนิดทีละนิด หยุดกดก็มันก็ไม่ทำงานนะ มันก็จะหยุดเหมือนกัน โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ลองไปหาซื้อใช้กันดูนะครับ สะดวกดีครับชาร์จแบตไม่ต้องโยกเหมือนสมัยก่อน ทำเอาใจ เขาเรียกว่าอะไรอะ ให้คนสะดวกสบายขึ้น แล้วก็พิการขึ้น ไม่ต้องโยก ไม่ต้องออกแรง กดอย่างเดียว โอเคครับ คลิปนี้ก็ ขอบคุณมากครับ ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ